ครับผมกะสวัสดีครับ คลิปนี้ มื้อนี้ผมอยู่ เชียงคานล่ะครับ ตรงสกายวอล์คเชียงคานครับ มื้อนี้ ผมสิพาย่างไปเบิ่ง ตรงสกายวอล์คตรงนี้ล่ะครับ เป็น นี่แหละครับสกายวอล์คตรงนี้ ตรงนี้ผมเคยพามาเลยนะครับเทื่อหนึ่งตอน ที่มาตอนนั้นเพิ่น บ่ทันให้เข้าไปตรงนี้ไหมครับ มื้อนี้เลยพามาเก็บตกตรงสกายวอล์คตรงนี้แหละครับ กะ มารอบนี้กะนี่แหละครับ เพิ่น ให้เข้าไปได้แล้วครับแต่ผมสิพา เดินไปตรงนี้แหละครับ เดินไปเบิ่งตรงสกายวอล์คตรงนี้ โซน อื่นๆกะบริเวณรอบนี้ผมกะพามาเบิ่งละรอบหนึ่งกะจะบ่ได้พาเบิ่งแล้วครับมื้อนี้หลักๆสิพา นี่แหละครับย่างไป ตรงนี้แหละครับ ตรงสกายวอล์คตรง ทางหน้านี่แหละครับ ขั้นแรกนะครับ พอดีตรงทางหน้าเพิ่นให้ใส่ ถุงเท้าไหมครับเป็นแบบนี้ คู่ละ30เลยครับก็เป็นรายได้เพิ่นกะบูรณะบริเวณตรงนี้แหละครับ กะต้องซื้อซุคนล่ะครับ แบบนี้ เดี๋ยวผมใส่รองเท้าแป๊บหนึ่งครับ นะครับถุงเท้าใส่แล้วก็เป็นประมาณนี้ สีแดงแหละครับ นี่แหละครับ ย่างเข้ามาในสกายวอล์กก็จะเป็นแบบนี้ ทั้งข้างก็จะเป็นกระจกแหละครับ เป็นกระจกแล้วก็มี ราวจับแบบนี้นะครับ ก็ สังเกตว่ากระจกเพิ่นหนาอีหลีเด้อครับ ไอ้ตัวกระจกที่เป็นราวนี่แบบหนาเลย นี่แหละครับ มา ช่วง แลงๆก็จะได้เบิ่งนี่แหละครับพระอาทิตย์กำลังสิตก เพิ่นปิดประมาณ 6 โมงครับ 18 นาฬิกา มาช่วง ค่ำๆก็ได้เบิ่งพระอาทิตย์ตก นี่แหละครับประมาณนี้ ตรงนี้เลยครับ เป็นกระจกใสแหละครับ แบบนี้ สกายวอล์คเชียงคานล่ะครับอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยแบบนี้เลย หลักๆกันรองเท้าเพิ่นก็กันนี่แหละครับกันกระจกเป็นรอยแบบนี้ นี่แหละครับ สามารถชมวิวตรงนี้แหละครับ ไอ้ ฝั่งตรงนี้จะเป็นประเทศลาวเนี่ย แบบนี้เลย คลองน้อยๆเนี่ยก็เป็นฝั่งตรงนี้เป็นเขตประเทศไทยฝั่งนั้นเป็นประเทศลาว ครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆเลยกันแล้วกันครับ
ไอ้ตู้ยืนแผ่นไหนมึงยืนแผ่นมึงหนีออกจากแผ่น
นะครับ
โหรอยตีนเต็มเลยมั้ง
มันย้อนแสงเนาะ
เห็นแล้วครับ ตรงนี้เป็นวิวแม่น้ำโขงนะครับแบบนี้ ผมพาไปเรื่อยๆเลยกันแล้วกัน
เอาหันหน้ามาหน่อยคุณน้องโอ้ หันหน้ามา เออ
นะครับ เกตว่ากระจกเป็นหนาเลยเลยครับแบบหนาเลย ตรงนี้ นี่แหละครับ กระจกตรงนี้เหยียบกะเป็นประมาณนี้ ใสเลยเด้อครับกระจก ตรงนี้เป็นแถวกลางๆเลย แถวกลางๆของไอ้ แบบนี้ นี่แหละครับ สวยเลยครับวิวฝั่งภูเขาทั้งประเทศลาวก็เป็นแบบนี้ นี่แหละครับทั้งนี้ก็เป็นพระใหญ่ตรงนี้พระใหญ่เพิ่นกำลังบูรณะแหละครับตอนนี้ แบบนี้เลย ไปเรื่อยๆเลยกันแล้วกันครับ ก็น่าจะ ได้ สุดรอบนึงก็พอละครับมื้อนี้ เป็นแบบนี้นะครับ คนกะมาเรื่อยๆเลยครับคนกะนี่แหละครับ <coughs> ตรงทางยางเพิ่นกะให้ยางทางเดียวกันล่ะครับเข้า <coughs> ตรงไอ้ เมื่อกี้ที่ผมยางเข้ามาแล้วก็ออกทางเดียวกันไปตรงนี้นะครับ ประมาณนี้แหละครับเรียบร้อย ได้ รอบหนึ่งพอดี แบบนี้เลย มารอบที่แล้วมาตรงนี้บ่ได้ครับเลย มื้อนี้เลยพามาเก็บตก อาจจะประมาณนี้แหละครับแบบนี้เลย ครับ นี่แหละครับคนก็มาเรื่อยๆเลยครับมื้อนี้เป็น วันธรรมดาเนี่ยครับวันบ่ได้เป็นวันหยุดก็สังเกตว่าคนก็หลายเลย เป็นแบบนี้ ครับผมก็ น่าจะได้ประมาณนี้มื้อนี้คลิปนี้ โอเคครับสุดท้ายก็น่าจะจบส่ำนี้แหละครับ